สวัสดีครับ วันนี้จะมาเสนอแอปพลิเคชันที่สามารถสร้างไฟล์ .apk ได้นะครับ ถ้าเป็นในโทรศัพท์จะเรียกว่า .apk นะครับ แต่ถ้าเป็นใน โน้ตบุ๊ก หรือว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็จะเรียกว่า .exe นะครับ แอปนี้มีชื่อว่า เอ พี เค Installer นะครับ ผมรู้จักแอปนี้เนื่องจากว่ามีเพื่อนให้โทรศัพท์ผมมานะครับ แต่ว่าเป็นของประเทศจีน และในโทรศัพท์ไม่มี Play Store นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าจะไปหาโหลดที่ไหนเหมือนกัน เพราะว่าใน Play Store เราไม่สามารถเข้าได้นะครับ ผมจึงได้รู้จักแอปนี้เพื่อสร้าง .apk และนำไปลงโปรแกรมในโทรศัพท์ของผมนะครับ การใช้งาน ผมว่ามีประโยชน์นะครับ แต่ว่ามีประโยชน์กับใครผมไม่แน่ใจ เริ่มต้นที่เครื่องมือแรกเลยครับ เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่จะหาไฟล์ .apk นะครับ ที่เราสร้างมานะครับ Manager คือเครื่องมือที่สร้างไฟล์ .apk นะครับ สร้างจากในเครื่องของคุณนะครับ ผมจะยกตัวอย่างสักหนึ่งอันนะครับ เข็มทิศดิจิตอลครับ ก็กดค้างนะครับ และเราก็เลือก Export เอ พี เค นะครับ เราก็จะสามารถสร้างโปรแกรม ที่จะนำไปให้กับคนอื่นได้นะครับ คลิก Export เข้าไปนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ที่เป็น .apk แล้วนะครับ ไฟล์ที่เราได้สามารถที่จะแบ่งปันได้ด้วยนะครับ ด้วยการผ่านบลูทูธหรือ Google Drive หรือว่า Media File นะครับ คำสั่ง Overall กับ Pre-install จะคล้ายๆกันนะครับ คือในเครื่องทั้งหมด หรือว่าเครื่อง หรือว่าเครื่องที่ของคุณได้ลงโปรแกรมไปแล้วนะครับ หากคุณพบปัญหาแอปพลิเคชันที่ต้องการเวอร์ชั่นที่สูงกว่าโทรศัพท์ของคุณ แอปนี้เป็นตัวเลือกได้นะครับ แนะนำให้ลองใช้ โปรดติดตามตอนต่อไป